การทำดอกข่าจากดอกพุดนะคะ อุปกรณ์ ก็มีใบเตยนะคะ เพื่อจะทำกลีบเลี้ยง มีดอกพุดนะคะ เราเด็ดดอกพุดมาให้เรียบร้อย มีด้ายพันก้านนะคะ แล้วก็ มีกระดาษกาวพันก้านนะคะ ค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลย เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เราก็มีก้านมานะคะ เป็นก้านไม้ไผ่ เราจะใช้ไม้เสียบลูกชิ้นก็ได้ หรือ ตามวัสดุที่เรามีนะ ไม่ต้องซื้อมาก เราพันดอกแรกก่อนนะคะ ดอกแรกก็ตั้งต้น ให้เราคัดดอกพุดที่เท่าๆกันนะคะ ตัวเล็กอยู่ข้างบน ตัวใหญ่ไล่ลงข้างล่างนะคะ ไล่ลงข้างล่าง มันอยู่ที่เราดุลพินิจ ที่จะหยิบดอกพุดมานะคะ ดอกพุดเก็บใหม่ๆตอนเช้าดีที่สุด จะสดจะขาวจะสวยนะ ดอกพุดเนี่ยถ้าเก็บตอนบ่ายนะ ไม่ใช่เก่านะ จะไม่ค่อยขาวนะ จะออกเหลืองๆ ให้เก็บตอนเช้ามืดก่อน พระอาทิตย์ขึ้น ดีที่สุดเทคนิคการเก็บดอกพุดนะคะ แล้วเราก็ร้อยสับหว่างมาเพิ่มดอกพุด ไปเรื่อยๆให้ใหญ่นะคะ เป็นดอกข่า ดอกข่าเนี่ยเราจะใช้ดัดแปลงทำอะไรได้หลายอย่างนะ จะทำจัดดอกไม้ จัดกระเช้าดอกไม้ จัด อะไรได้หมดนะคะ จัดช่อดอกไม้ก็ได้ ทำง่ายๆนะคะก็ทำได้จากวัสดุที่มีในบ้านนะคะ ดอกพุดที่เราปลูกไว้ในบ้านนี่แหละ แล้วก็ใบเตยที่เราปลูกไว้นะคะ เราเอามาใช้ดีกว่า ปล่อยทิ้งเฉยๆนะคะ ตาม รั้วบ้านที่เราปลูกไว้ เราสับวางไปเรื่อยๆนะคะ เราจะเอาดอกเล็กดอกใหญ่ตามที่เราพอใจ ตามที่เราพอใจได้เลยนะคะ เห็นไหมคะ คือดอกไม้ประดิษฐ์ดอกไม้สดของเราได้แล้วนะคะ เสร็จเราทำกลีบเลี้ยงเลยนะคะ นะคะ เราหั่นด้านนี้ออกด้านที่เป็นมันๆนะ เกลียดเลี้ยงนี่เราจะทำแบบไหนก็ได้ เราจะพับแบบไหนก็ได้หมดนะ แล้วแต่เราถนัดแล้วแต่เราชอบ เราดัดแปลงได้นะคะ ก่อนเราจะตัดได้เราล็อกได้ก่อนนะคะ ไม่ให้ได้หลุดลุ่ย แล้วเราเก็บงานด้วย กระดาษกาวพันก้านนะคะ เขาจะเป็น กาวอยู่ในตัวอยู่แล้ว เราดึงให้ยืดนะ เขาจะเหนียว เขาจะติดกันเองค่ะ คือเทคนิคการประดิษฐ์ดอกไม้นะคะ พันไปยาวๆก่อนนะ เวลาเราจะเข้าช่อ เดี๋ยวเราตัดออกได้ค่ะ เสร็จละดอกข่าจากดอกพุดนะคะ ในคลิปหน้าเรามาเข้าช่อดอกพุดไหว้พระกันนะคะ ขอบคุณค่ะ หากชอบ กดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่ปานด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ พี่ปานจะมีคลิปดีๆมีสาระ ออกมา มากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ